สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องนะครับ มืออื่นเลขกระจอกแล้วนะครับ ผมงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพี่น้องเนาะนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางนะครับ ขอมาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ มีตัวเลขแนวทางหลายหม่องหลายบอลหลายสำนักเอามาให้พี่ให้น้องครับท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับ ได้ติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับฟรีส่วนคลิปนี้นะครับดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางนะครับรัฐบาลไทยของปู่กาฬสินธุ์มาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมตัวเลขแนวทางของปู่กาฬสินธุ์นะครับ ปู่ให้มานะครับ ผมก็ได้ส่งผ่านมากับปู่สายตัดอีกที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็จังมาบอกกับทางทีมงานนะพี่น้องเนาะนะครับดอลลาร์ก็ได้มาจากทางทีมงานนะครับผมเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันเลยก็แล้วกันนะครับผมบ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้องนะครับขึ้นหน้าจอมันเลยนี่ครับผมขึ้นข้างๆกันนี่แหละนะครับ ปู่กาฬสินธุ์นะครับผมของปู่กาฬสินธุ์กับบ่หลายคู่บ่หลายชุดพี่น้องน่าสนใจนะที่ตามคือกันนะครับผมเดี๋ยวเราหน้าลอกให้เบิ่งเลยช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวนะครับผมเสียงกระแหบในจังหน่อยปู่กาฬสินธุ์เสียงพึ่งกลับมาพี่น้อง <laughs> สิกลับมาโดดมาได้วันนี้ครับอากาศหนาวมาอีกแล้วนะครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับสองห้าหกแปดนะครับผม ปู่ไหมานะครับชุดสามโตศูนย์หกแปดนะครับสามหกชุดสองตัวแล้วก็ศูนย์เก้าล่าสุดนะครับ ปู่ไหมาโตกันน้ำพี่น้องตอนแรกปู่ปล่อยมาชุดนี้นะครับผมล่าสุดปู่สายตัดได้โทรไปหานะครับบอกว่าปู่กาฬสินธุ์เอาตัวกันนะไม่เด้อนะครับสามห้านะครับผมส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราอาจจะบ่มีหลายนะพี่น้องเนาะนะครับผมเขาไปติดตามรับชมในทางทีมงานนะครับอาจจะพูดว่าปู่สายตัดคุยยังแน่กับทางทีมงานว่าที่มาของตัวเลขปู่กาฬสินธุ์เป็นจังไดนะครับก็เข้าไปติดตามรับชมได้หากอยากเบิ่งแบบจ่อๆจันๆสั้นๆนะครับเขามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางกันแล้วกันนะครับผมแคปหน้าจอเลยตัวเลขแนวทางของปู่กาฬสินธุ์ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนะครับขอบพระคุณทางทีมงานที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะนะครับผมแล้วก็ กราบสาธุปู่กาฬสินธุ์นะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันผู้ผู้ทุกคนถ้ามักใจชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆและทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับคลิปนี้เป็นของปู่กาฬสินธุ์งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอเลยแล้วพบได้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ